รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z-TV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z TV กันแล้วค่ะ ช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ Z Travel ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมาฝากกัน กับทุ่งทานตะวันจังหวัดสระบุรี จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามหนุ่มแอมไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับ วันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรี และในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มาเที่ยวที่ทุ่งทานตะวัน ถือว่ามาไม่ถึงอย่างแน่นอนนะครับ โอ้โห ดูฮะสีเหลืองอลามเต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาเที่ยวที่นี่กันครับ ทุ่งทานตะวันของสระบุรีเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตเลยนะครับ ใครที่มาที่นี่ก็มักจะมาถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันแบบนี้แหละครับ ก็เลือกให้ถูกช่วงด้วยนะครับ ช่วงแบบนี้เนี่ยกำลังสวยเลยฮะ ช่วงที่ทานตะวันเขาบอกว่าจะสวยแล้วก็บานสะพรั่งนะฮะอยู่ในช่วงเดือนตุลาครับ แล้วก็ยาวไปถึงมกราเลยครับ สวยมากฮะ ก็ต้องบอกว่างดงามมากๆนะครับ ได้มาเที่ยวธรรมชาติอย่างนี้นะฮะได้ใกล้ชิดแบบสุดๆอย่างนี้ถ่ายรูปด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่แหมแบบประทับใจมากๆครับ ทริคในการถ่ายทุ่งทานตะวันให้สวยครับเขาบอกว่า 1 เลยอุปกรณ์หรือว่ากล้องถ่ายรูปคุณต้องพร้อมครับ อันที่ 2 ครับ ถ้าเป็นไปได้ให้มาถ่ายช่วงเช้าจะสวยที่สุดนะครับ และอันที่ 3 ครับกะเวลาให้ดีนะฮะเพราะว่าดอกทานตะวันจะมีอายุอยู่ได้ประมาณ 15 วัน ก็ลองดูนะทั้งหมดนี้ถ้าทำได้เนี่ยออกมาสวยแน่นอนครับ ใน1ปีก็จะมีแบบนี้เนี่ยเพียงแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะครับยังไงก็ลองวางแผนการเดินทางมาที่นี่ให้ดีๆครับจะได้ภาพสวยๆกลับไปแน่นอนฮะ แนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยถ่ายภาพมุมสูงจะสวยมากๆเลยครับเพราะว่าจะได้บรรยากาศของทุ่งทานตะวันนะครับเหลืองอร่ามไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
เอต้องขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จที่พาเราไปท่องเที่ยวกันในวันนี้นะคะ
ZTV. ZTV.
ตอนนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ต้าครูซีนนะคะ ที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นอาหารจีนกวางตุ้งที่รสชาติรับรองว่าถูกปากคนไทยอย่างแน่นอน และภายใต้ร้านบรรยากาศสวยงามมากๆ สีสันสดใส มีทั้งด้านนอกรวมถึงห้องที่เป็นแบบ private เหมาะให้คุณผู้ชมมานั่งสังสรรค์คุยงานกับเพื่อนฝูงรวมถึงครอบครัวอีกด้วยค่ะ และเมนูเขานะคะที่เอเลือกมาทานในวันนี้ รับรองว่าเด็ดอย่างแน่นอนอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะไปเรียกน้ำย่อยกันด้วยเมนูแรกนะคะ เป็นฟักทองชุบไข่เค็มค่ะ มีความมัน มีความเค็ม พอทานเข้าแล้วลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยอย่างที่2นะคะ เป็นซุปเสฉวนค่ะ เป็นซุปเสฉวนนะคะ ซึ่งก็จะมีความจัดจ้าน เมนูนี้เอว่าน่าจะถูกปากคนไทยเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยกระเพาะปลาผัดแห้งแต้จิ๋วค่ะ กระเพาะปลาเขานุ่มและมีรสชาติภายในตัวอยู่แล้วนะคะ เมนูนี้เอว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะคุณผู้ชมเป็นคุโรบุตะซอสเต้าหู้ยี้กระทะร้อนค่ะ ด้วยความที่เขาใช้เป็นซี่โครงที่มีเนื้อแซมกับมัน เนื้อก็จะนุ่มมาก เต้าหู้ยี้ก็จะมีความเปรี้ยวเล็กน้อย แต่กลมกล่อมมากๆเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยต้ากระทะร้อนเป็นปลาหมึกห่อกุ้งด้านบนก็จะเป็นกระเทียมพริกไทยดำผักเครื่องเทศต่างๆเอามาผัดรวมกันค่ะ เขาทอดกำลังดีกรอบด้านนอกนะคะ แล้วก็กุ้งที่อยู่ด้านในเนี่ยนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ มาแล้วต้องห้ามพลาดนั่นก็คือพุทราจีนทอดค่ะ สมแล้วที่เป็น signature ค่ะ เพราะว่ามีความกรอบและพุทราด้านในก็หวานแบบกำลังดีไม่เลี่ยนมากจนเกินไปค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารจีนกวางตุ้ง ภายใต้บรรยากาศร้านสวยๆ แบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ กับ Dà Cuisine ตั้งอยู่บนอาคาร Athenee Tower การเดินทางก็หาไม่ยาก เพราะว่าอาคารนี้อยู่บนถนนวิทยุเพลินจิต หรือว่าคุณผู้ชมสามารถเดินทางมาทาง BTS นะคะ ก็ลงที่สถานีเพลินจิต เดินไปอีกเพียงเล็กน้อยก็จะเจอแล้วล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรม Mazda Thailand Sneak Preview 2020 ให้สื่อมวลชนเข้าร่วมพิสูจน์สมรรถนะรถยนต์ Mazda All New Mazda BT-50 ก่อนเปิดตัวพร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการในต้นปี 2021 งานนี้หนุ่มบอยจิรชาติก็ไม่พลาดไปสัมผัสเพื่อคุณผู้ชมชาว Z-TV ตามหนุ่มบอยไปเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาทดสอบกับ Mazda All New BT50 ซึ่งเป็น All New นี่หมายความว่าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดภายนอกเริ่มจากกระจังหน้าโดดเด่นมาก มีความกว้าง มีความสูงแสดงถึงความดุดัน รวมถึงไฟหน้าเป็น LED ถ้ามองจากด้านหน้าเข้าไปเนี่ยจะเห็นความลงตัวไม่มีความรู้สึกว่าเป็นรถกระบะเลย อาจจะเป็นเหมือนพวก CX30 นะครับผมด้านข้างเส้นสายออกแบบมาให้ลงตัวกับด้านหน้าอย่างดี ไฟด้านท้ายก็เป็น LED เหมือนกัน ภายในห้องโดยสารของ All New BT50 มีความเป็นเหมือนกับรถ SUV เบาะสามารถปรับได้ถึง 8 ระดับ ส่วนในพวงมาลัยเนี่ยก็ปรับได้ 4 ทิศทาง จอ display ที่ให้มากว้างใหญ่มากนะครับผม แล้วก็จะมีทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นความสะดวกสบายที่ทาง Mazda ให้มาในรถ Pick Up นะครับผม แล้วส่วนในเครื่องยนต์ของ All New BT50 คันนี้นะครับ เครื่องยนต์จะมีทั้ง 2 แบบเป็นเครื่อง 3,000 กับเครื่อง 1.9 ตัวเครื่อง 3,000 เนี่ยจะให้แรงม้า 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 450 นะครับผม ส่วนเจ้าเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ย 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ 350 โดยที่ All New BT50 ครับมีทั้งตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ 4 ล้อ ส่วนในเรื่องการขับขี่หรือสมรรถนะเนี่ยเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเราไปขับกันดูนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบ All New Mazda BT50 ซึ่งใน track เนี่ยผมได้ขับทั้ง 2 รุ่น ทั้งรุ่น 1.9 แล้วก็เครื่อง 3.0 เดี๋ยวนี้รถปิกอัพออกแบบให้ช่วงล่างหรือว่าความนุ่มนวลเนี่ยแทบจะเหมือนรถเก๋งเลยสำหรับท่านที่สนใจทาง Mazda จะมีการเปิดตัวในปี 2564 แต่ว่าเวลาใดเนี่ยรอติดตามชมกันดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ติดตามอัปเดตยนตรกรรมหลากหลายสไตล์ตลอดทั้งปีได้ที่ Z-TV ที่เดียวห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ ร้านอาหารต้าคูซีน สวัสดีค่ะ